สวัสดีครับพี่น้อง ช่องหนุ่มบรบืออิสานพาม่วนนะครับ คือเก่าเหมือนเดิมครับมื้อนี้วันอังคารครับ วันอังคารที่หกเดือนสิงหาคมเนาะครับ ถามว่าหนุ่มบรบือ เป็นคนบรบืออยู่บ้านใดอยู่อำเภอหยัง ผมเป็นคนบ้านห้วยทรายครับ อยู่ตำบลโนนราศี อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามเนาะครับ หลายหลายคนก็อยากรู้ว่าผมมาเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ ผมมาเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพผมอยู่แถวใด ผมอยู่แถว บางโฉลงนะครับ แถวแถวถนนบางนาตราดกมสิบหกกมสิบหกครับ อยู่อยู่ใกล้ๆกับมหาลัยมอหัวเขียวนะครับ หลายคนถามว่าผมพักอยู่ตรงไหนอยู่หม้องใด เดี๋ยวเราเบิ่งครับ ผมให้เบิ่งว่านี่หม้องที่ผมพักครับ นี่ครับพี่น้องหม้องที่ผมพักเนาะครับ นี่ก็สิเป็นตึกสองครับ มีอยู่สี่ชั้นเนาะครับ แล้วก็ที่พู้นครับข้างหน้าพู้นอีกตึกหนึ่งเนาะครับ อันนั้นก็สี่ชั้นคือกันครับ ถามว่าค่าห้องแพงบ่ก็บ่แพงปานใดครับ อยู่กลางๆครับ สองพันกลางๆเนาะครับ มีห้องว่างบ่มีเนาะครับ มีห้องว่างอยู่แล้วก็ข้ามไปฝั่งพู้นเนาะครับ ไปฝั่งพู้นก็สิเห็นอยู่เนาะครับ เห็นบ่พอเห็นบ่พี่น้อง เห็นรถแล่นบ่ครับ เพราะว่าต้นไม้มันบังจักหน่อยครับ นั่นตรงนั้นครับก็สิเป็นถนนทางด่วนเนาะครับ ทางด่วนบางนาตราดกรุงเทพชลชลบุรีเนาะครับนี่รถแล่นอยู่เนาะครับครับหม้องผมอยู่มีหยังแหน่มีหม้องจอดรถเนาะครับ มีหม้องจอดรถอยู่สองฝั่ง นี่ฝั่งหนึ่งครับ แล้วก็ทางนี้อีกฝั่งหนึ่งเนาะครับ รถก็จอดอยู่นี่แหละครับ นี่นะครับยาวไปพู้นครับพู้นครับ อันนี้ฝั่งข้างหลังเนาะครับ เป็นหม้องจอดรถ นี่เนาะครับพี่น้อง นี่ครับรถผมครับนี่ <laughs> คันนี้ล่ะบ่ได้ล้างจักเที่ยครับ <coughs> ล้างก็บ่ได้มีแต่ขี้ตม เพราะว่านี่ครับ ล้างมาก็มาเหยียบขี้ตมนี่คือเก่ามีแต่สิเอาก้ามาดำหม้องนี้ ฝั่งทางหลังนั่นก็คือกันครับ ฝั่งทางตึกก็คือกันเนาะครับ ยาวไปพู้นล่ะครับ ถึง หน้าปากซอยพู้นเนาะครับ ค่าจอดรถ แพงบ่ ค่าจอดรถก็เดือนละแปดร้อยเนาะครับ เดือนละแปดร้อย มันดีตรงไหนติครับ ดีตรงว่า มันเข้าง่าย ออกง่ายเนาะครับ เข้าเช้า หรือสิเข้าดึกก็เข้าได้สะดวกสบายเนาะครับ ยามเราสิออกยามมื้อเช้าหรือว่าสิออกดึกดึกมีธุระกลางคืนจั่งซี้ มันก็สบายเนาะครับ เราก็ขี่ถอยนี่แต่พอนี้เราถอยรถออกมาเนาะครับ แล้วก็แล่นไปพู้นล่ะครับ อ้อมออกไป ประมาณห้าสิบเมตรนะครับก็สิเป็นถนน เลี้ยวซ้ายออกไปนี่ก็สิเป็น ถนนบางนาตราดเนาะครับ ประมาณร้อยเมตรประมาณนี้เนาะครับก็ฮอดถนนบางนาตราดเนาะครับ ตรงนี้ก็ถามว่าอยู่สะดวกสบายบ่อยู่สะดวกสบายเนาะครับ นี่ครับ นี่ครับบรรยากาศหม้องผมพักเนาะครับ พักอาศัย อยู่นี่มาได้ประมาณจัก สิเข้าสี่ปีนี่แหละครับหม้องนี้ พู้นเหลียวไปพู้นเนาะครับพี่น้องเห็นบ่ครับก็สิเป็นทางตึกสีชมพูทางพู้นเนาะครับ ทางพู้นก็สิเป็นมหาลัยม.หัวเขียวเนาะครับ มหาลัยม.หัวเขียวเฉลิมพระเกียรตินะครับ ทางพู้น ถามว่าหม้องจอดรถมันมีว่างบ่มีครับ มีแล้วก็ ผมก็เห็นคนนอกเพิ่นเอามาจอดอยู่เนาะครับเพราะว่ามีคนถามผมอยู่มื้อ มื้อวานว่า คน คนนอกเนาะครับ คนนอกเพิ่นมาถามว่า อั่น อันนี้เราเอารถมาจอดได้บ่อิหยังจั่งซี้เนาะครับ จอดได้ครับ แต่ว่าคนนอกผมก็ได้ยินว่าค่าจอดน่าสิหนึ่งพันบาทเนาะครับ สำหรับ ค่าจอด เพราะว่าบ่ บ่ได้ บ่ได้เช่าห้องเนาะครับบ่ได้เช่าห้องอยู่กับเพิ่นเนาะครับ ค่าจอดก็สิอาจสิแพงกว่าคนที่เช่าห้องอยู่นี่เนาะครับ คนที่เช่าห้องอยู่นี่ก็ แปดร้อยบาทเนาะครับ คือเก่าเหมือนเดิมครับมื้อนี้ ก็ไปเฮ็ดงานคือเก่าครับ ก็โรงงานผมก็ดีแหน่อยู่เนาะครับ มีโอ มีหยังเฮ็ดอยู่เนาะครับ บางมื้อบางโรงงานก็อาจสิบ่มีโอบ่มีหยังเฮ็ด อาจสิเนื่องด้วยเศรษฐกิจเนาะครับ เศรษฐกิจของ ประเทศเรา บ่ดีเนาะครับ ที่ผมได้ยินข่าวก็บ่ว่าสิเป็น ราคามัน ก็ตกแรงเนาะครับ ตกแรงญ้อนหยังญ้อนฝนล่ะครับ ฝนมาเนาะครับ มันก็ต้อง มีแข่งกันเก็บแข่งกันกู้เนาะครับ ขายเวลาไปขายมันมันล้นราคามันก็ลงเนาะครับ เพราะว่าโรงแป้งมันเพิ่นก็ รับซื้อ แพงแพงเพิ่นก็บ่ไหวเนาะครับ เพราะว่า มันก็เป็นช่วงของมันเนาะครับ คันบ่คันบ่เราคันเราบ่กู้ขายก็มันก็เน่าเนาะครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับ มองไปสุดทางพู้นก็สิเป็นทางออกเนาะครับ เห็นบ่ครับรถที่แล่นออกไปอยู่เนาะครับ แล่นออกไปเห็นบ่เพิ่นเลี้ยวเพิ่นก็สิเลี้ยวซ้ายออกไปเนาะครับก็สิ ประมาณจักร้อยเมตรก็สิ เป็นถนนบางนาตราดเนาะครับ นี่แหละครับหม้องจอดรถเนาะครับ เออ ถือว่าสะดวกสบายครับหม้องพักหม้องอยู่ หม้องเซาในกรุงเทพเนาะครับ ครับผมคลิปนี้ก็ขอเอาไว้ส่ำนี้เนาะครับ ได้เวลา ได้ออกไปเฮ็ดงานแล้วครับ เดี๋ยวมันสิบ่ทันเนาะครับ เผื่อรถมันติด ก็บ่ได้ขับรถใหญ่ออกไปเนาะครับ ก็เอารถมอไซค์ไป เพราะว่ารถใหญ่ ยามมื้อเช้าบ่ไหวดอกครับ รถติด คลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับ จั่งใดเดี๋ยวพ้อกัน คลิปใหม่ครับ ขอบคุณพี่น้อง ที่กดติดตามที่เข้ามาเบิ่งคลิป ให้เนาะครับ เฮ็ดไปแล้วครับ เพื่อมื้อหนึ่งเราประสบผลสำเร็จในการ ทำโซเชียลเนาะครับ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนครับ